ตักเลย ดูนะฮะ ไก่ตัวใหญ่ๆเลย
ไก่น้องใหญ่เลย
น่าอร่อยไหมครับ น่าอร่อยไหมฮะ
ราดน้ำก่อน
ไก่น่องใหญ่ๆเลยพูดผิด <laughs> ไม่ใช่ไก่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ไก่น่องใหญ่ๆเลยครับ ว้าว นี่คือกับข้าวของพ่อนะฮะ น้องแอฟก็ วันนี้ก็แกงอ่อมให้กินนะฮะ แกงอ่อมใส่ มะเขือแล้วก็ยอดฟักทองนะครับ โอ้มีเช็ดน้ำด้วย
อร่อย
อร่อยไหม ไหนดูไหนดูดิ
ว้าว เครื่องปรุงเยอะมาก
นี่นะครับ แกงอ่อมของเรา ตามแบบฉบับ ลูกทุ่งอีสานนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเทพซ่าพากิน วันนี้พามากินกับข้าว ฝีมือของน้องแอฟครับอ่อมไก่ มาครับเพราะว่าหลายใหญ่ห้างนำมาเลย มืดค่ำละ ยุงสิหลายครับ มาครับมา อ่อมไก่ใส่บะเขือครับ หวานจ่วยๆแบบนึง เดี๋ยวเอากล้องเขาไว้ข้างล่างครับ เข่าเฮาครับผม ข้าวเหนียว กองเดียวกองเก่าคือเก่า มาครับ ปาด น่องบักใหญ่นึง บ่ได้สับเลยครับเอาเบิดน่องเลย โอ้นะ เว้ย ใส่พริกแห้งพร้อมเด้อครับ ตูดไม้ไก่เบิ่งกันนะ ยังไก่ปาก คันมีเสียงรบกวนแหน่ก็ขออภัยด้วยครับ เกือบมันเข้าติดคอ หัวเราะตากล้อง <coughs> ตากล้องเพิ่นก็กินข้าวอยู่ทางหลัง แซ่บครับ มาครับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ โอ้ คักขนาด อ่อมไก่ ยาวไปเลย โอ้ย เนื้อไก่ขาวอวดตัวแล้ว ผมลืมบอกตัว อันในนี้บ่มีหยังครับ เอามาซ่ากันซื่อๆ ก็คือเอามาวางไว้ ให้มันเป็นสองเป็นสามจั่งซี้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ากินข้าวอย่ากินถ้วย อย่ากินจานใบเดียวครับ เพิ่นว่าให้ถือให้ซ่ากัน เอามาซ่ากัน ให้เป็นสองหรือเป็นสาม เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็บ่ฮู้ว่าเหตุผลเป็นจั่งใดเนาะ ผมก็เลยปฏิบัติตามนะครับ ก็เอามาไว้คู่กันซื่อๆ นี่นะครับ บ่มีหยังอีหลีเด้ มีแต่ไม้ วางคู่กันซื่อๆ ครับ ไก่ไหม น่องใหญ่แฮง น้ำหวานจ่วยๆ ดีๆ ครับ อ่อมไก่ใส่มะเขือ แล้วก็ใส่ยอดฟักทองครับ หรือยอดบักอือบ้านเฮาหั่นล่ะ กินข้าวแซ่บหลายจนเบิดกล่องพุ้น <laughs> ติดกล่องไว้นำนะ เพิ่นว่าให้ติดกล่องติดก้น ติดกล่องไว้จักคำแหน่เพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ ขออนุญาตใช้มือเด้อครับ
10 นาทีแล้ว 10 นาทีแล้ว
เดี๋ยวตัดออก ส่วนที่เหลือตัดออก โอเค ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เทพซ่ากับลูกสาวเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ กิริยาใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่สุภาพ ผมเทพซ่าพากินต้องขอโทษขออภัยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ